Bellerophontes เนี่ยเขาก็ได้ถูกใส่ร้ายนะว่าไปล่วงเกินภรรยาของพระราชาแห่งลิเซียค่ะ ซึ่งพระราชานะคะก็โกรธมากเลยค่ะ เลยสั่งให้เขานะคะไปทำภารกิจเสี่ยงตาย นั่นก็คือการไปฆ่าปีศาจไคเมร่าค่ะ สัตว์ประหลาดที่มีหัวเป็นสิงโต ตัวเป็นแพะ และหางเป็นงู ซึ่งเชื่อว่าไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะมันได้นะคะ ก็คือเรียกว่าให้ภารกิจนี้ไปก็คือกะว่าให้ตายเนี่ยแหละค่ะ แต่ Bellerophontes นะคะก็ได้ขี่เพกาซัสนะคะปราบไคเมร่าได้สำเร็จค่ะ และหลังจากที่ Bellerophontes เนี่ยได้สร้างวีรกรรมคู่กับเพกาซัสเนี่ยไว้มากมาย Bellerophontes เนี่ยเขาก็เริ่มมีการหลงตัวเองขึ้นมาค่ะ คือเริ่มมีอีโก้ มีความหยิ่งผยองขึ้นมาแล้ว และคิดว่าตนเองเนี่ยไม่ควรจะอยู่กับหมู่มวลมนุษย์และควรที่จะยกระดับให้เขาเนี่ยกลายไปเป็นเทพได้แล้วค่ะ เขาเลยตัดสินใจนะคะ ขี่เพกาซัสนะคะ บุกขึ้นไปยังเขาโอลิมปัสค่ะ เมื่อซุสรู้นะคะก็โกรธมากค่ะ ซุสก็เลยสั่งสายฟ้าฟาดใส่เขานะคะ ตกลงมาอย่างพื้นโลก บางตำนานก็เล่าว่านะคะ ชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาเนี่ยอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานแล้วก็ตาบอดอีกด้วยค่ะ